สูงใหญ่สูง
บอกแล้วไม่ส่งขึ้นหมีขาวอะ
ต่อเลย ต่อเลยต่อเลยต่อไป30 วิเอง
ปิดจ็อบใครใครจะปิด
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะIVAN ฟอร์เม IVAN ฟอร์
และนักชกคนนี้นะครับเขามีประสบการณ์ถึง 17 ปีครับกรอกในประวัติ
ต้อนรับแดนหมีขาวหน่อยวัยรุ่น ขอเสียงปรบมือหน่อย ไอ้บ้าจะแย่วะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ไฟต์คลับปทุมธานีนะครับซ้ายมือชื่ออะไร
ชื่อเบนครับ
เบน
เบนพรพีครับ
พรพีโอเคมาจากไหน
อยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่นี่ทำอาชีพอะไร
เป็นพนักงานขับรถครับ
พนักงานขับรถโอเคขวามือครับ What's your name, sir?
My name is IVAN Salami from Pathum Thani.
Where you from? Where you from?
I'm from Russia, Moscow.
เขามาจากรัสเซียนะครับมอสโก Is your first time, right?
Not really.
Not really.
First time here.
โอเคโอเคคนนี้เขาเคยชก ระดับสมัครเล่นมาแล้วเป็นมวยไทยนะครับแต่ไฟต์คลับเป็นครั้งแรกโอเคครับ เรามีเวลาให้คุณหนึ่งยกสาม
Sorry, I come from Fight Club Moscow, guys. So,
โอเค
hi to everyone from Fight Club Russia.
โอเคเขาบอกว่าเขามาจากไฟต์คลับมอสโกนะครับที่มอสโกรัสเซียก็มีไฟต์คลับเหมือนกัน
แน่นอนครับเราไปสร้างเครือข่ายไว้ที่นั่น
ตอนไหนครับตอนไหน โอเคโอเคเรามีเวลาให้คุณหนึ่งยก3 นาทีนะครับถ้าคุณมาเพื่อความกล้าจงแสดงออกมาแต่ถ้าคุณมาเพื่อความกลัวจงชนะมันครับ ใส่ปัญญายัง You mouth guard already? โอเคมานี่มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อน
คู่นี้ไม่ครบยกแน่นอนปรบมือดังๆเป็นกำลังใจหน่อย
โอเคชกมวยไทยนะครับเรือไฟมวยไทย3 minutes 3 นาทีนะโอเค don't mercy ไม่ต้อง
ของดีจากรัสเซีย ครับคุณอาริ
ระหว่างมวยรัสเซียกับมวยไทยฮะ
ปราณีมาจากไหน ให้รู้ไปเลยคนไทย So it's Thai people vs Russia people.
อย่ากระพริบตา ทุกท่านส่งเสียงเชียร์ตั้งแต่วีแรกนะฮะคู่นี้
Do your best, okay? Okay. Okay, go over there.
เดี๋ยวเขาหน่วยนี้เขาเป็น teacher นะ
เดินไปสุดเลยไปสุดเลยไปสุดเลย
Teacher เลย
คุณครู
เอาละฮะ
เดี๋ยวจะสอนให้
ปรบมือเป็นกำลังใจหน่อย
Ready? พร้อมไหมพร้อมไหม ไฟ
ไม่มีเวลาดูเชิงแล้วสับ
ต่อไปต่อไป
ดู IVAN นี่จะได้เปรียบครับผม
ไฟ
สูงใหญ่สูง
บอกแล้วไม่ครบจบ
เมืองไทย
บอกแล้วมันต้องจากปทุมธานี
ส่งตรงถึงหน้า
นี่ไงชาวนวนครกับมอสโคไหว้วันนี้
ไฟ
เอา ต้อนรับหน่อยเป็น
ต่อไปต่อไป
ชาวต่างชาติหน่อยเป็น
คุณต้องมีผมต้องมีคุณต้องมีผมต้องมี
เป็นอยู่นะเป็นอยู่นะต่อไปต่อเลย
นี่ไงลูกเตะส่งขึ้นหมีขาวอะโอ้ย
ต่อเลย
มวยมันส่งเสียงเชียร์หน่อย
ต่อเลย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 
เอาคุณผู้ชมครับคู่นี้อย่ากระพริบตานะ
ไฟ วงในเล่นได้เล่นนะวงในเล่นได้เล่นนะ
เขามาไกลจากมอสโกนี่ไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนนะฮะ
โดนไปหนึ่งนับนะฮะ
หนึ่งเจ็ดนี่ไงนี่ไง
นี่
ต่อไป
แต่นวนครเราไม่มีเสียอยู่แล้วครับ
ไม่หมูด้วย
เขียวไม่ง่ายฮะเป็นพรพีบอกฮะแม้เลือดที่จะเริ่มออกที่จมูกเล็กน้อยนะฮะ
ต่อได้ต่อได้ต่อเลยต่อเลย
เอาหน่อยฮะเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยคนเชียร์เยอะเอาหน่อย
ต่อไป
โอ้
นาทีครึ่งผ่านนาทีครึ่งผ่าน
นาทีครึ่งแม่เข้าไปรวบจังหวะนี้ยังไง
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยต่อไป
โอ้ย
ต่อได้เลยต่อได้เลยมวยไทยนะมวยไทยมวยไทยเล่นวงในได้ไม่
แหมกรรมการยังไม่ห้ามต่อได้นะครับ
เหลือเวลาอีก 1 นาทีครึ่งนะครับ
เป็นไรไฟไฟไฟ มวยไทยมวยไทยเล่นวงในได้
ปรบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลย ต้องเดินแล้วเบนพรพีต้อนรับชาวต่างชาติให้ประทับใจหน่อย
ต่อไป
ไป
จะได้ยังไง จะได้ยังไงเราเนี่ยนี่คือ
ไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งมวยไทย
IVAN เอาหน่อย IVAN come on
เขาหมอน
come on นี่ไง
จระเข้ฟาดหางรู้จักไหม
อันนี้พ่อ
อยู่
มวยหมีขาวนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ
ถ้ามาเล่นวงในได้ถ้าไม่ป้องกันตัว เขาโจมตีได้นะไม่เป็นไร
แล้วเหลือเวลาอีก1 นาที
ไฟ
หนึ่งนาทีสุดท้ายปิดจ็อบได้หรือไม่
1 minute 1 minute
ไป 1 minute 1 minute 1 นาที
1 นาทีสุดท้ายแล้วต้องเดินแล้วมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้ว
ต่อไปต่อไป
อย่าไปหยอง อย่าไปหยองเลย
เอาหน่อยเอาเบนเอาหน่อยฮะชาวนวนครส่งเสียงเชียร์ดังๆหน่อยได้ไหม
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยต่อไป ไหวไหม
แหม IVAN นี่เขาก็ตามตื้อหน้าดูเหมือนกันครับผม
ไหวไหม ไม่ถึง1 นาทีไม่ถึงนาทีอะตั้งการตั้งการ ให้พักก่อนพักก่อน10 วิ หายใจลึกๆหายใจหายใจ
ดูจากเนื้อตัวแล้วแหมฟิตมาอย่างดีอันแน่
พร้อมยัง
ปรบมือให้ IVAN
ไม่ถึงนาทีกระซิบเอา ไหวไหม โอเคนะสู้ต่อนะ
ไฟขับมอสโกฮะ
ตั้งการตั้งการให้ดูหน่อยตั้งการให้ดูหน่อย
มาไกลเหลือเกินเพื่องานนี้
โอเค
และเหลือเวลาให้ทั้งคู่อีก30
ไฟ
วิสุดท้าย
30 วิเอง 30 วิเอง
30 วิจะปิดจ็อบใครใครจะปิดจ็อบใคร
โอ้ ยเกิดอะไรขึ้นนะIVAN ฟอร์เบน IVAN ฟอร์เบน
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นเร็ว
IVAN ฟอร์เบน
ต้องจดจำไว้เลยครับ ของ
You wanna talk to the camera?
รัสเซีย
For Russian guy, for Russian people, what you wanna talk?
Всем мир!
ครับ เคลียร์พื้นที่ให้ทีมพยาบาลหน่อยนะฮะ
What's up, mean? Peace. โอเค เขาบอกว่าสันตินะ สันติ โอเค
ใช้เวลาไปทั้งหมด
Thank you.
2 นาที
I just go to them apologize.
40 วินะเพื่อนน็อกคู่ต่อ
แม่เหลือจะเชื่อครับโดนนับก่อนครับ
บัตรมวยนะมันมีพลิกกันได้นะ
ถึงกับต้องขอลดครับผมทีมพยาบาล
โอ้โห สุดยอดนะของฝ
ขอพื้นที่ให้ทีมพยาบาลหน่อยครับตรงช่องนี้
ากแดนหมีขาวจิ้มหมัดตรงไปเมื่อกี้นะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ถ้าใครดูไม่ทันรอดูคลิปในเพจ Fight Club Thailand ได้นะ
จังหวะนี้ ไม่คาดฝันครับ
ประสบการณ์ 17 ปีในโลกของเกมของเขานี่เอามาใช้บนเวทีเป็นไงบ้างครับคุณเต้ครับ
ถือว่าทำได้ดี
เอาละฮะ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่อีกที
Check, check, check ครับ
สุดยอด Thank you IVAN Foreman
Live stream, you wanna talk? We online live stream.
กิจกรรมมันๆในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับเฮียออฟตลาด
เงียบเงียบ
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมน